เอาแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่เราจะต้องเก็บบวก เพื่อทำให้เราเนี่ยตัวสูงตัวใหญ่นะฮะแต่ว่าต้องคอยระวังอย่าเก็บลบเด็ดขาดนะฮะจะทำให้ตัวเราเล็กนั่นไงว่าแล้วหาร2ตัวเล็กลงเลยเนี่ยโอเคข้างหน้ามีให้เรากระโดดนะฮะกระโดดลงไปเลยนี่ แล้วก็เก็บเพชรนะฮะเอาไว้อัปเกรดแล้วก็เอาไปซื้อตัวละครใหม่ๆ มีหมวกให้เราซื้อด้วยอ่ะอุ้ยดูดิเราจะได้สู้ไหมปึ๊บไม่ได้โดดถีบบอสอะโอเคมาบวก25บวก125กันไปเลยนะครับผมบวก25บวก50โอเคโอ้ยข้างหน้ามีอุปสรรค3อันโอ้ไปก็โอ้โหเจ็บเลยนะเนี่ยเหมือนนิ้วโป้งเตะขอบโต๊ะเลยอะเจ็บโอ้โหกระโดดเก็บเพชรไปนะฮะข้างหน้ามีบอสอยู่กระโดด ดูซิว่าเราจะได้สู้กับบอสหรือไม่ปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บโอ้โหอดเลยฮะได้กี่เพชรอะได้54โอเคมาบวก25เอาเลยครับข้างหน้ามีบวก100มาเก็บบวก100กันเลยต่อด้วย75โอ้ยข้างบนมีเพชรเก็บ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 เลี้ยวซ้ายด่วนเพราะว่าเราจะโดนตัดตัวนะฮะโอเคมาบวก75บวก25กันไปเลยโอ้เราจะได้สู้กับบอสหรือไม่เรามาลุ้นกันนะฮะโอเคมาตอนนี้กระโดดไปแล้วเก็บเพชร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 โอ้โหจะได้สู้ไหมไม่ได้สู้ว่ะโอ้โหอดเลย เอาละฮะแล้วมาอัปเกรดความไวความสูงแล้วก็ตัวใหญ่กันนะฮะโอเคมาบวก75บวก100โอ้ยข้างหน้ามี150เลยนะเนี่ยโอ้โหตัวสูงเหมือนยีราฟเลยนะเนี่ย ตรงนี้ต้องสไลเดอร์นะฮะระวังหัวแตกกันด้วยนะฮะน้องๆโอ้โหโดนตัดตัวโดนตัดตัว2รอบโอ้โหอันนี้นะฮะต้องเก็บแต่สีเขียวนะห้ามเก็บสีชมพูเด็ดขาดถ้าเก็บสีชมพูเนี่ยตัวจะเล็กลงเลยโอ้โหมาเก็บเพชรมาดูดิโอ้โหไม่ได้สู้นั่นแหละนั่นแหละไม่ได้สู้ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวละครกันบ้างเอาเป็นสีอะไรดีสีม่วงดีกว่านะฮะโอเคแล้วตรงนี้นะฮะมีหมวกให้เราซื้อแต่ว่าเพชรเรายังไม่มีไง <laughs> ประเด็นคือไม่มีเพชรโอ้โหน่าเจ็บใจจริงๆเลยนะโอเคเก็บไปเลยปุ๊บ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 โอ้โหตัวสูงตัวใหญ่กันเลยทีเดียวเชียวนั่นเนี่ยนึกว่าไปแอบไปเล่นกล้ามมาโอ้โหโดนลบเฉยเลยอะตรงนี้นะต้องทำใจนะฮะเพราะว่าเราลบไม่เราลบไม่ได้เราหลบไม่ได้มาเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ถีบหน้าบอสหรือเปล่ามาเลยว้ายโอ้โหพลังไม่พอได้กี่เพชร93โอเคมาตรงอุ้ยตรงนี้หมุนด้วยโอ้โหเก็บไม่ทัน <laughs> เก็บไม่ทันเลยทีเดียวเชียวนะฮะมาบวก25ข้างหน้าต้องบวก100เท่านั้นโอเคมากระโดดเอ้ยกระโดดไม่ทันโอ้โหโอ้ย โดนลบ75เลยอะกระโดดไม่ทัน <laughs> น้องๆต้องคอยระวังปุ่มสีแดงให้ดีนะฮะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห อะไรวะเนี่ยซ้อนคำกำซัดอะไรวะโอ้โหโดนตัดตัวอีกโอเคมาลุ้นกันไม่ต้องลุ้นแล้วละมั้ง โอ้โหได้กี่เพชรได้กี่เพชรโอ้โห อดเลยกูมาครับบวก75บวก20ข้างหน้านี่มีแต่ลบๆนะฮะอย่าเก็บมันเป็นสิ่งไม่ดีสไลเดอร์โอ้โหเจอระเบิด4ลูกอย่าไปโดนเด็ดขาดเลยนะโอเคบวก125โอ้โหหาร1ไปก่อนคูณ2ไปเลยครับผมโอเคกระโดดไปโอ้ยจังหวะนี้ฮะเราจะได้สู้กับบอสหรือไม่ปึ๊บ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 โอ้โหไม่ได้สู้กับบอสอดเลยเนี่ยได้เท่าไหร่90เพชรโอเคมาบวก5ข้างหน้ามีระเบิด3ลูกอย่าโดนเด็ดขาดนะฮะถ้าโดนนี่ตัวเราอาจจะกระจุยไปก็ได้เลยล้อเล่นโอเคบวก10บวก75เอาละบวกอีก10นะฮะโอ้คูณ2ไปเลยมาต้องระวังอุปสรรคให้ดีฮะโอ้โหตัวผอมๆสูงๆนี่ดีอย่างหนึ่งนะฮะเราจะไม่โดนอุปสรรคนั่นเองโอ้โหดูดิว่าเราจะได้สู้กับบอสหรือเปล่าโอ้โหแต่โอกาสนี่คือแบบมันน้อยมากๆเลยนะน้องๆดูดิโอ้โหตัวเฮ้ยได้ถีบหน้าบอสว่ะโอ้โหคาดไม่ถึงเลยนะเนี่ยเข็มขัดสั้นสุดๆโอ้โห my god ดูดิว่าเราจะได้เพชรสักกี่อันนะฮะโอเคมาโอ้โหได้เพชรอย่างเยอะเลย369เพชรดูเร็วโบนัสได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่148โอ้ my god บวก35บวก100โอเคอากาศร้อนมากลงไปเล่นน้ำสักหน่อยโอเคมาดูดิโอ้โหเก็บแล้วตัวสูงขึ้นนะฮะโอ้ยชุ่มฉ่ำหัวใจมา หารหนึ่งหารหนึ่งโอเค มาลุ้นกันว่าเราจะได้ถีบหน้าบอสอีกรอบหนึ่งหรือไม่ดูดิว่าเราจะมีบุญขนาดนั้นไหมเฮ้ยโอ้โหเราได้ถีบหน้าบอสอีกแล้วกระโดดถีบ knock kick ไปเลยโอ้โห โหดเกินไปแล้วสวยพี่สวยดูดิฮะว่ารอบนี้เราจะได้สักกี่เพชรมาเท่าไหร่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 297เพชรโอ้ my god โอ้โอ้มาโอ้โอ้115โอเคมาเดี๋ยวพี่จะมาเปลี่ยนตัวบ้างมาเรามาเล่นตัวแบ็คกันบ้างมาใส่หมวกใหม่สักอันหนึ่งโอ้โหอย่างเท่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเผาเลยฮะผมข้างหน้ามีเพชรนะฮะเก็บเพชรด้วยโอเคเราจะได้ร่ำรวยกันไปนะฮะผมเฮ้ยข้างหน้ามีหุ่นยนต์นะฮะต้องระวังอย่าไปชนหุ่นยนต์เด็ดขาดเลยเพราะว่าหุ่นยนต์นี้มันจะทำให้เราตัวเล็กเลือดลดลงมากระโดดเก็บเพชรกันสักหน่อยยูฮูยุปปี้โอ้โหโอ้ my god ข้างหน้ามีอุปสรรคอยู่โอเคมากระโดดไปสู้กับบอสกันแม่งตัวยัง ตัวเหมือนไม้ขีดอะโอ้โหตัวเล็กกระติ้วหนึ่งเหมือนก้างปลาอะไรแบบเนี้ยโอ้ my god ไม่ต้องหวังเลยนะฮะตรงนี้ มาฮะโอ้โหพี่ไปแอบอัปเกรดมานะฮะมีหุ่นยนต์ข้างหน้าด้วยแต่ว่ามีกระโดดโอ้ my god คงไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้องโอเคข้างหน้ามีลบ50ต้องเก็บสีเขียวเท่านั้นนะฮะมันจะทำให้เราตัวสูงขึ้นยูฮู ตัวสูงขึ้นแล้วว่านมไม่ต้องกินนะฮะแค่เก็บไอ้บวกเนี้ยไม่ต้องกินนมเลยตัวก็สูงแล้วยูฮูไม่ได้สู้จบเลย เอาละฮะบวก100ไปเลยบวก50ไม่ใช่บวก15อุ้ยอะไรบวก50บวก15ไป5บวก100โอ้โหข้างหน้ามีหาร3ไม่หารเราไม่ชอบหารกับใครขนาดเราไปกินข้าวเรายังไม่หารเลยกินฟรีตลอดโอ้โหข้างหน้ามีอุปสรรคเลี้ยวซ้ายไปฮะตรงนี้มีกระโดดกระโดดไปเราไม่ได้โดนแบ่งโอเคมาฮึบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซิกแซกแฟกฟิกอุ้ยตรงนี้โอ้ยเอ้าทำไมเราไม่กดหาร2วันนี้โอ้โหโดนลบ250เลยเราจะได้สู้หรือเปล่าเอ้ยเฮ้ยโอ้โหนั่นไงไม่ได้สู้ เอาละฮะเรามาเก็บไอ้สีเขียวกันทำให้เราตัวสูงโอ้ยตัวสูงขึ้นแล้วไม่เงยตัวเหมือนเป็ดเลย <laughs> เหมือนแบบว่า Siren Head อะไรเงี้ยนะโอเคมาโอ้โหตรงนี้ฮะเก็บแล้วตัวใหญ่ด้วยระวังข้างหน้านะฮะข้างหน้ามีระเบิดโอ้โหถ้าโดนไปนี่คงกระเด็นคงตายแน่นอนนะฮะโอ้โหข้างหน้าโดนแบ่งอีกแล้วเรียบร้อยโดนตัดตัวโอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ยมากระโดดไปเลยนะฮะเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้สู้กับบอสหรือเปล่าโอเคจังหวะนี้ทางไงยังไงโอ้โหรอบนี้เราได้กระโดดถีบหน้าบอสอีกแล้วโอ้ my god ดูดิว่าเราจะได้กี่เพชรมาโอ้โห261ทำไมรอบแรกมันได้เยอะจังวะโอ้โห เอาละฮะผม ข้างหน้าระเบิดเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหมาเลือกทางขวานะฮะเพราะว่าทางขวาเนี่ยมันจะทำให้เราไปถึงมากกว่านะฮะถ้าเลือกซ้ายนี่โดนระเบิดตายแน่นอนนะโอเคอันนี้เอาเลยคูณ2ไปเลยนะฮะโอ้โหข้างหน้าอุปสรรคเยอะจังวะแล้วทำไมตัวเราสูงขนาดนี้เนี่ยโอ้โหโดนเกี่ยวเอวไปอีกโอ้ my god คงจะไม่ต้องหวังแล้วมั้งตรงเนี้ยโอเคไม่ต้องหวังแล้วไม่ต้องหวังไม่ต้องหวังโอเคมาโอ้โหเรียบร้อยดีนะที่เราไม่หวัง เอาละฮะบวก50กันไปสไลเดอร์โอ้ my god มีแต่ลบลบทั้งนั้นเลยอย่าไปเก็บนะฮะตรงนี้เก็บเพชรรัวๆเลยโอเคบวก15บวก100โอ้โหสไลเดอร์ไปโอ้อุปสรรคทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้ฉันไม่เข้าใจเลยนะโอ้โหกระโดดลงไปเลยนะฮะผมดูซิว่าเราจะได้สู้กับบอสหรือเปล่าโอเคจะได้สู้ไม่ได้สู้ตายห่าก่อน โอเคเดี๋ยวพี่จะมาเปลี่ยนนะฮะอันนี้เป็นตัวแบบใส่รุ้งนะฮะดูแบบสวยงามพระรามเก้ามากแล้วก็มีหมวกกลวยนะฮะโอ้โหแบบใหม่แบบสับมากๆเลยนะฮะตรงนี้เรามากระโดดกันก่อนเลยนะฮะ กระโดดเก็บเพชรโอ้โหข้างหน้าอุปสรรคเยอะจริงๆต้องตั้งสติและระวังให้ดีนะฮะตั้งสติก่อนสตาร์ทเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเมาไม่ขับนะครับทุกคนเอาละตรงนี้บวก150บวก35โอ้ my god นี่เราโดนหาร2โอ้ไม่เป็นไรตอนนี้นะฮะตัวแม่งเล็กแบบเหมือนก้างปลาเลยอะพูดตรงๆไม่ต้องหวังกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะไม่ต้องหวังโอ้ my god ไม่หวังไม่ผิดหวัง เอาละครับ โอ้โหระเบิดเรียงรายกันเต็มหน้ากระดาษ โอ้ยบวก 50 โอ้ my god โอ้ ตรงนี้ โอ้ย เสียวตกแท่นจริงๆเมื่อกี้ โอ้ย เอาละครับ บวก เอาโถเอ้ย เก็บไม่โดนอันเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห จะบอกนี่นะ เราจะโดนแบ่งสองรอบ เราจะให้บวกมาทำไมก่อน จะให้บวกมาทำไมให้ดีใจเล่น แล้วก็มาตัดตัวสองรอบเนี่ยนะ โอ้โห น้อยใจจริงๆ ไปละ บ๊ายบาย